สรุป quest เทศกาลสายน้ำชาริทัตสึหายังไงเอาไปดูกัน มีลาปาใส่ผ้าพันคอด้วยนะ สวัสดีเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็วันนี้เดี๋ยว สิบโมงจะเริ่มกิจกรรมใหม่แล้วนะครับก็นี่ฮะเจ้าปลาซูชิทั้งสามตัวก็จะมาของเราจะเป็นนี่นะสีเหลืองนะครับแล้วก็จะมีลาปาสนะครับที่มีผ้าพันคอนะฮะแล้วก็มี background พิเศษด้วยนะครับแล้วก็มีโปเกมอนอื่นๆซึ่งผมอธิบายไปหมดแล้วนะลาปาสหาได้จากการตีบอสสามดาวนะครับแล้วก็ไอตัวซูชิก็หาได้จากการตีบอสหนึ่งดาวนะครับแล้วก็คลิปนี้จะมาพูดถึง Field Research Task นะครับ Field Research Task quest จากการหมุนเสานะครับถ้าจับโปเกมอนนะครับจับถ้า quest หมุนเสาได้มาบอกว่าจับโปเกมอนห้าตัวคุณก็จะมีโอกาสได้สโลโปกนะฮะตายูนะฮะมากิคาร์ฟนี่นะฮะลุ้น shiny ทั้งสามตัว ไอ วี ร้อยของสโลโปกคือห้าสองห้านะครับตายูก็สี่เก้าห้านะครับมากิคาร์ฟก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับถ้าจับโปเกมอนสิบตัวก็เจอเจ้าเต่านะเซนิกาเมะนะฮะ ไอ วี ร้อยที่สี่ศูนย์ห้านะฮะบุสเซล ไอ วี ร้อยที่สี่ห้าสองแล้วก็ฟีนิออน ไอ วี ร้อยสี่หนึ่งหกนะครับจับโปเกมอนน้ำสิบตัวนะครับก็จะได้มีโอกาสได้ Mega Energy ของบาสตอยนะครับแล้วก็เกียราดอสนะครับนี่ก็คือไม่ต้องตีบอสก็ได้ Energy แหละนะครับจับโปเกมอนสิบห้าตัวนะฮะจะได้จับแลนเทิร์นโอ้ตัวนี้เจ๋งใน พี วี พี มากนะครับ ไอ วี ร้อยที่แปดเก้าสามนะครับแล้วก็เจ้าอึ่งอ่างนะฮะน่าจะใช่นะพาริโทดนะฮะ ไอ วี ร้อยที่ห้าเก้าสอง ห้าเก้าหกนะครับแล้วก็เต่านี่เต่าตะหนุเต่าตะอะไรนะเต่ามะเฟืองเทโทก้านะครับ ไอ วี ร้อยอยู่ที่หกสามแปดนะครับก็หา ไอ วี ร้อยได้นะครับแล้วก็พัฒนาร่างโปเกมอนน้ำสองครั้งนะฮะสองตัวอืมสองครั้งนั่นแหละพัฒนาร่างจะได้วิมพอตอันนี้ไม่น่าทำเท่าไหร่เปลือง <laughs> แล้วที่น่าทำที่สุดก็แน่นอนวินอเลดนะฮะผมจะหาวินอเลดสักสามอันให้มันครบแล้วก็ไปตีบอสครั้งหนึ่งจะได้ลาปาร์ตใส่ผ้าพันคอนะ ไอ วี ร้อยที่หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี quest ที่ซื้อ นะน่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทป่ะ เออประมาณเก้าสิบเก้าบาทแหละหรือเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้แหละ สรุปก็คือ quest ซื้อก็คือจับโปเกมอนน้ำ ห้าสิบ สิบห้านะก็จะได้สตาร์ยูฟรีบาร์ บัตรตีบอสหนึ่งใบใต้ยิม พัฒนาร่างโปเกมอนจะได้แชมพู พัฒนาร่างไปสามตัวจะได้นี่ลัวฝนนะฮะหรือลัวน้ำมาแหละ ส่งของขวัญให้เพื่อนพร้อมกับแนบสติกเกอร์จะได้อาซูมาริวอ่าตัวนี้ พี พี เด็ดดวงนะเดินหนึ่งกิโลจะได้คิงเลอร์ หมุนเสาหรือยิมห้าเสาห้ายิมจะได้เกียราดอสเลยนะครับ แล้วรางวัลใหญ่ก็คือได้ท่าโพสไอศครีม นะฮะ ลาปาร์ตผูกผ้าพันคอแล้วก็ Stardust สามพันนะฮะอันนี้คือที่ซื้อนะฮะผมไม่ซื้อละผมไม่ชอบนี่ท่าโพสเป็นแบบเนี้ยผมไม่ค่อยชอบอะนะ ผมไม่ค่อยชอบซื้อท่าโพส <laughs> แต่ถ้าใครชอบก็จัดได้ แล้วก็จะมี Collection Challenge นะครับเขาก็จะให้หาตัวจับมากีคาร์ฟจับบาโบส จับฟินิออนจับเกียราดอสจะได้ เอ็กซ์ พี ห้าพัน นะโอ้จับเกียราดอสเลยเหรอโอ้โห มันต้องเกิดบ่อยแน่ๆ เอ็กซ์ พี ห้าพัน Stardust สองพันห้าร้อย สกาอาแล้วก็ลาปาสใส่ผ้าพันคอนะครับ จับฮิตโตเดมันหรือสตาร์ยูแล้วก็แคลบบี้แชมโพคิงเลอร์โอ้โหคิงเลอร์เลยเหรอ ไม่อีโวด้วยนะต้องจับเลยนะร่างสองเนี่ย คิงเลอร์ ก็จะได้ เอ็กซ์ พี ห้าพัน Stardust สองพันห้าร้อยแล้วก็ ลาปาส สวมผ้าพันคอ จับสโลโปกมาริวบุสเซลแล้วก็อาซูมาริว นะครับจับนะจับ reward จะได้ เอ็กซ์ พี ห้าพัน Stardust สองพันห้าร้อยนะฮะแล้วก็ลาปาสใส่ผ้าพันคอ shiny อ่าสตาร์ยูกับเทอร์โทก้านะครับควรหานะฮะเออนอกนั้นก็ไม่มีอะไร ตัวกิจกรรมนี้ก็แน่นอนนะครับเราก็ต้องหาเจ้านี่แหละ นะโอ้ ซี พี มันเยอะอยู่นะ ซี พี มัน สามพันนะใช่ป่ะ เออ นะครับเป็นโปเกมอนน้ำนะอ่ะเดี๋ยวไปดู stat กันดีกว่า อ่ะ stat เจ้าเทสุกิรินะเออนะเจ้าไอปลา ซูชิเป็นมังกรน้ำนะ max ซี พี สามพันหนึ่งร้อยห้า เลยนะ แม่เจ้าและ attack แรงมาก นะครับสองสองหก อยู่ในระดับตอนนี้ก็น่าอยู่กลางๆนะ แล้วก็ Defense เอช พี ต่ำหน่อยนะครับตัวนี้แพ้แค่มังกรกับ fairy นะ แพ้มังกรกับ fairy เพราะมันเป็นมังกรน้ำนะฮะ จะทนเหล็กได้ดีทนไฟทนน้ำได้นะครับ เอ่อ พี วี พี League Move ยังไม่มีนะ แต่ว่าถ้าจะเอาไปตีบอสเนี่ย Water Gun Outrage ครับ เป็นท่าที่ดี Water Gun ก็เป็นท่า เอ่อ อะไรอ่ะ ท่าแรกที่ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ท่าท่า Outrage ก็น่าจะแรง ตัวนี้ถ้าเอาไป พี วี พี เหรอ อืม Surf น่าจะเป็นท่าทางเลือกนะ Water Gun Surf นะ แล้วก็ Outrage ถ้าผมจะใช้อ่ะนะ เออ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันมันได้ใช้หรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ โอเคนะฮะ ก็วันนี้ก็ออกจับเยอะๆแล้วกันนะครับ เราจะได้เป็นตัวสีเหลืองแบบนี้แหละ ถ้าอยากได้ตัวอื่นก็ต้องไปตีกับเพื่อนต่างประเทศนะ อืม ตีกับเพื่อนต่างประเทศนะครับ ก็ประมาณนั้นครับผม ประมาณนั้น อ่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะฮะ สมัครสมาชิกช่องได้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยววันที่ สิบเจ็ด นะ อีกสองวันจะมีประกาศนะ ประกาศกิจกรรมใหญ่นะครับ ของ Pokemon Go รอได้เลยครับ รอได้เลย กิจกรรมใหญ่แน่นอน อยากเชิญชวน ใครอยู่ต่างจังหวัดมากันนะฮะ มาเจอกันมาจอยกันได้นะครับ เดี๋ยววันที่ สิบเจ็ด รายละเอียดยังไง เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนะจ๊ะ
ที่มันท้าคิดเล็บเล่นไปโดยปากไปจาต้องมีความหวังอยู่ ร้อยไม่มีใช่ไม่เอ็นแต่ยิ้มจะลาต่อไปทุกวันร้องไม่มีใช่นี่ไม่เห็นเล่นทุลาก็ไม่